สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะฮะจะมาสอนวิธีการทำ Farm ที่ถูกต้องนะเนื่องจาก ก็ก็เคยสอนไปแล้วนะวิธีการทำ Farm ที่ถูกต้องนะฮะแต่ก็ยังมีคนทำผิดอีกนะฮะซึ่งภาคซึ่งในคลิปนี้นะเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำ Farm แบบค่อนข้างที่จะถูกต้องนะฮะคือก็ไม่ได้มีใครบัญญัติหรอกอะไรประมาณนี้แต่คือมันได้ผลผลิตที่ ที่ค่อนข้างดีกว่าอะไรประมาณนี้แล้วมันแบบใช้พื้นที่น้อยกว่าใช้งบอะไรน้อยกว่านะฮะ มาดูอันดับแรกกันก่อนนะฮะเอาแบบเบื้องต้นเลยจริงๆนะฮะเราทับเคลียร์เลยนะฮะเบื้องต้นจริงๆคืออันนี้จะมาสอนมามาในในรูปแบบของครีเอทีฟนะฮะเพราะว่าขี้เกียจหาของนะฮะจะได้รวดเร็วด้วยนะฮะ โฮนะครับอันดับแรกนะฮะอุปกรณ์สำคัญเลยนะฮะในเอ่อไอพวกในเอ่อ <coughs> คราฟซี นะฮะอันดับแรกนะอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดในการทำ Farm นะฮะมันอุปกรณ์ที่ชื่อว่า hoe นะฮะ เอช โอ อี เห็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะจะมีทั้งหมดตามนี้นะฮะซึ่งวิธีการ craft นะฮะก็ เอ่อ stick ใช้ stick นะแล้วก็จะแบบมันจะมีไม้ stone คือมันจะมีหลายชนิดแหละมีทั้งไม้ทั้งหิน เอ่อเหล็กนะฮะ ทองแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ทองเนี่ยใช้เพื่ออะไรก็สอนไปงั้นแหละ diamond นะ วิธีการ craft hoe นะฮะก็อย่างนี้นะฮะ ไว้ด้านซ้ายอย่างนี้ก็ได้หรือไว้ด้านขวาก็ได้นะฮะอย่างนี้ก็ได้คืออุปกรณ์ก็ เนี่ยจะเป็นหรือจะเป็นหินก็ได้นะฮะหินก็มี นะฮะหรือเหล็กก็ อ้าว เหล็กก็ได้ อ้าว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 เมาโอเคฮะ เหล็กเหล็กก็ได้อย่างนี้นะฮะเหล็กก็ได้เหมือนกันนะฮะทองก็ได้เหมือนกันทองนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสิ้นคิดนะฮะเพราะเนื่องจากอุ้ย ทองนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบฟุ่มเฟือยนะเพราะเนื่องจากความทนทานของมันเนี่ยมันกากนะฮะมันเป็นการเขาเรียกว่าแบบ มันไม่คุ้มอ่ะคือแบบเพื่ออะไรอ่ะแบบแค่แบบดูเหมือนแบบเป็นผู้ดีเฉยๆอย่างเงี้ยแต่ประสิทธิภาพห่วยแตกมากนะฮะ โอเคนะฮะอุปกรณ์จบกันที่หน้าอุปกรณ์นะฮะก็คือเราก็ได้โฮไปอย่างนี้ ซึ่งโฮนั้นนะจะต้องใช้ควบคู่กับน้ำไอโฮเนี่ยก็คือสามารถคลิกขวาที่ดินได้นะฮะให้ใช้คลิกขวานะฮะถ้าคลิกซ้ายจะเป็นการใช้ตีนะฮะซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์ของมันนะฮะ ก็คือเราสามารถพรวนดินได้นะฮะแต่เมื่อเราพรวนเสร็จปุ๊บดินเนี่ยมันจะทยอยกลับเป็น dirt เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กลับกลายเป็นหญ้าเหมือนเดิม เพราะเนื่องจากดินเนี่ยขาดความชุ่มชื้นนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องให้ความชุ่มชื้นกับดินด้วยนะฮะดินมันถึงจะคงทนงั้นมันจะกลับเป็นเหมือนเดิมนะฮะซึ่งการให้ความชุ่มชื้นนั้นนะฮะก็คือจะใช้น้ำอย่างนี้นะฮะ ซึ่งน้ำหนึ่งบล็อกตรงเนี้ย สามารถไปได้ทุกทิศอย่างละสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตีเส้นปุ๊บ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  อย่างนี้นะฮะแค่น้ำแค่น้ำหนึ่งจุดเราก็สามารถไปได้เยอะเลยทีเดียวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เกิน เนี่ยแค่น้ำหนึ่งบล็อกตรงกลางเนี่ยนะฮะเราสามารถทำพื้นที่ฟาร์มได้ใหญ่ถึงขนาดนี้เลยนะฮะบางคนก็แบบว่า บางคนก็แบบวางน้ำตลอดทั้งแนวอันนี้ก็ไม่มีใครว่าฮะแต่ก็คืออย่างนี้มันแบบ มันประหยัดพื้นที่ดีอย่างนี้ไงเข้าใจปะ นี่คือพื้นที่ฟาร์ม นะฮะซึ่งอุปกรณ์ เอ้ยซึ่งสิ่งที่สามารถปลูกบนนี้ได้นะฮะก็มีดังนี้ฮะมาดูด้านนี้อืดนะฮะสิ่งที่ปลูกข้างบนได้นะฮะหลักๆก่อนแรกๆเลยนะที่มาใหม่ๆเลยก็จะเป็นพวกข้าวนะฮะซึ่งก็จะเป็น seed นั่นเองนะฮะบางคนถามพวก seed อย่างเงี้ยเริ่มต้นจะหาได้ยังไงสามารถหาได้จากหญ้านะฮะเมื่อเราเริ่มเล่นเกม Minecraft ใหม่ๆเนี่ยมันจะมีสิ่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าหญ้านะฮะก็ทุบหญ้าไปนะฮะ แล้วเราจะได้ seed มาซึ่ง seed ก็มีลักษณะแบบเนี้ยนะฮะ S E E D อย่างนี้นะฮะเราก็กดวางวางวางไปแล้วมันก็จะโตขึ้นนะฮะส่วนอันนี้ ฟักทอง pumpkin เมล็ดมันจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้ แล้วก็เมลอนก็เป็นสีดำอย่างนี้ ซึ่งเมล็ดพวกนี้นะฮะสามารถหาได้ตาม Armageddon Mine เออใช่ใช่ Armageddon Mine หรือใต้ดินด้านล่างอ่ะคือถ้าสมมุติเราขุดไปขุดมาขุดไปขุดมาปุ๊บเราจะไปเจอเราจะไปเจอเหมืองร้างนะฮะเหมืองร้างก็คือแบบ มันจะแบบมีเสา มีอะไรอย่างนี้มันจะมีรางรถไฟนะเขาเรียก Abandoned Mine นะฮะเหมืองที่ถูกทิ้งนะฮะก็เราสามารถหาพวก pumpkin seed กับ melon seed ได้แล้วเราก็มาปลูกอย่างนี้นะฮะ บางคนปลูกแบบนี้คือแบบคือตามหลักการปลูกที่ถูกคือ เรียงยังไงก็ได้นะคือเนื่องจากว่ามันเป็นอันนี้คือลำต้นนะฮะแล้วต้นเนี่ยเวลาออกผลเนี่ยมันจะต้องหาพื้นที่ให้ผลมันเกิดด้วยคือบางคนเขา
คือคือบางคนเขาแบบสมมติพื้นที่ดินเป็นอย่างเงี้ย สักครู่นะ คือบางคนปลูกอย่างเงี้ยเราเราเราไปเห็นก็แบบรู้สึกหงุดหงิดมากเลยอยากอยากจะแบบเข้าไปแก้เขาแต่แบบทนไม่ได้อะบางคนเนี่ยสมมติสมมตินะเขาปลูกอย่างนี้เลยเขาติดกันเงี้ย
คือเขาปลูกเป็นแบบปลูกเป็นข้าวอ่ะเข้าใจป่ะ อ่ะเพื่อความจะได้เห็นอ่ะ bone meal ใส่เข้าไปฮะบางคนอ่ะเขาปลูกเป็นข้าวอ่ะ เนี่ยปลูกอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าผลมันจะขึ้นยังไงผล ผลฟักทองมันจะเป็นยังไงมันจะไปอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเหรอ ผลฟักทองมันจะขึ้นมาชี้โดชี้เดเป็น lollipop อย่างงี้เหรอใช่ไหมมันก็ต้องมันก็ต้องเกิดข้างๆใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการปลูก อันอันนี้อันอันนี้อาจจะถูกฮะแป๊บหนึ่งฮะ สิ่งที่ผิดก็คือแบบปลดรอสักครู่ฮะ ปลดรอสักครู่ปลดรอสักครู่ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องดูนะฮะว่าผมพิมพ์อะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คำสั่ง world edit ฮะ บางคนปลูกอย่างนี้ฮะ แล้วผลไม้มันจะออกยังไง มันก็จะต้องหาที่ออกเห็นป่ะฮะ มันก็เข้า มันก็ออกข้างในก็ไม่ได้ มันก็มาออกตรงนี้ บอก เนี่ยบางคนอย่างเงี้ย ปลูกเป็นข้าวอย่างเงี้ย ไอ้ปลูกปลูกแบบเป็นต้นข้าวอย่างเงี้ย มันก็หาที่ออกไม่ได้สิ ใช่ป่ะล่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการปลูกอย่างนี้ผิดฮะ แล้วแบบไหนถึงจะถูก อ่า farmland แล้วแบบไหนถึงจะถูกฮะ อย่างเงี้ยผิดแน่นอน ซึ่งเห็นป่ะอย่างเงี้ยคือแบบต้นอ่ะมันจะต้องหาที่ออกผลอ่ะ คืออย่างเงี้ย ซึ่งบล็อกที่มันจะแบบกระดึบออกมาได้นั่นนะฮะ ก็คือหนึ่งเป็นดิน ไม่ดินก็หญ้านะฮะ หรือจะเป็น farmland อย่างงี้ก็ได้นะฮะ แต่เมื่อทุบไปปุ๊บ มันก็ มันก็ มันก็กลายเป็นดินนะนะ ก็อ้าว คือเป็นดินอย่างเงี้ย พอมันเป็นดินอย่างงี้เสร็จปุ๊บ ไม่ต้องไปพรวนดินให้มันฮะ ไม่ต้องไปพรวนให้เป็นแบบพื้นที่อย่างนี้นะฮะ แค่เป็นดินธรรมดามันก็เกิดได้แล้ว หรือเป็นหญ้าอย่างนี้มันก็เกิดได้ ก็มีแค่สามสถานะเท่านั้นนะ คือ farmland อย่างนี้ แล้วก็ดิน แล้วก็หญ้า ส่วนตรงนี้ stone หิน มันจะเกิดไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้นก็คือ เราควรแบบล้อมรอบ stone เอาไว้อย่างนี้นะฮะ เพื่อ เพื่อ เพื่อที่มันจะได้เกิดไม่ได้นะฮะ เช่นรูปแบบวิธีการเช็คการเกิดของมันเป็นอย่างนี้ฮะ อันดับแรกพอแบบ เอ้ย ถึงเวลาเกิดแล้ว ไปดูด้านซ้ายดิ ฟึบ เอ้ย ด้านซ้ายไม่ได้ ติด ติด ติดต้นฟักทองอีกต้นหนึ่ง ไหนเราไปดูด้านนู้นดิ ปึ๊บ เอ้ย ด้านนี้ก็ไม่ได้ฮะ มันเป็นหิน มันไม่ใช่หญ้า ไม่ใช่ดิน ด้านนี้ อึ๊บ ก็เป็นหินอีกเหมือนเดิม ก็ไม่ได้ พอมาด้านนี้ เอ้ย เป็นดินเกิดได้ มันก็มาเกิด แวบ ก็เลยได้เป็นอย่างนี้มานะฮะ ส่วนถ้าเป็นอย่างนี้เหรอ เหรอ ไปด้านนู้นไม่ได้ ด้านนี้ก็ไม่ได้ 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 รอบๆมันไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็คือมันถึงได้ปลูก แล้วมันไม่ได้ผลผลิตไง อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะฮะ ลบทิ้งฮะ เห็นแล้วอนาถมากเลย <laughs> อ้าว ก็ยังมีคนทำอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มี อ่า อ่ะ เออ โอเค อืม โอเค นะฮะ ซึ่งรูปแบบการปลูกที่ถูกต้องก็อย่างนี้นะฮะ เรียงกันเป็นแถวๆเลย ปึ๊บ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  อย่างนี้นะฮะ แล้วก็แบบเหมือนแบบว่าเป็นการบังคับเลยให้มันมาเกิดข้างหน้า ด้านนี้ด้านเดียว เพื่อความสวยงามของฟาร์มเรา ใช่ไหม พอไปด้านซ้ายก็ไม่ได้ ด้านนี้ก็ไม่ได้ ด้านนู้นก็ไม่ได้ มันก็มาเกิดด้านนี้ ซึ่งพอเราเก็บเกี่ยวทีมันก็แบบง่ายใช่ป่ะ แค่เดินตบตบตบอย่างนี้ใช่ป่ะ มันก็เกิดเป็นแถว แล้วก็เดินทุบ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 อย่างนี้ได้ บางคนทำแบบนี้ ถามมันผิดโลกไหม มันก็ไม่ผิดหรอก แต่มันเก็บเกี่ยวลำบากใช่ป่ะ ถ้าสมมติเราปลูกเป็นแถวแถวแถว เราก็เดินทุบทุบทุบไปได้เลยใช่ป่ะ แต่อย่างนี้คือแบบต้องมาทุบตรงนี้ อ่า มาทุบตรงนี้ แล้วก็มาทุบตรงนี้ มันเปลืองพื้นที่ บางคนปลูกอย่างนี้เลย มีอยู่หนึ่งต้น พรวนมันสะรอบ คือเหมือนเล่นจ้ำจี้ผลไม้อะมาสุ่มว่าแบบ เอ๊ะ เกิดด้านไหนดีวะ เออ เกิดด้านนี้แล้วกัน อ่ะ มาเกิดด้านนี้แล้วกัน แบบนี้มันก็สิ้นเปลืองฮะ เพราะฉะนั้นทำอย่างนี้เลย บังคับเลยให้มันมาเกิดตรงนี้ เข้าใจบอ แล้วตรงนี้อีกเหมือนกัน เนื่องจากว่าตรงนี้ หลายๆคน ให้ให้ให้เปลี่ยนความคิดใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ stone บางคน ส่วนใหญ่แล้วจะตรงเนี้ยจะใช้เป็นแบบ stone brick อย่างนี้นะฮะ เพื่อป้องกันแบบว่าเราเดินลงน้ำอะไรอย่างนี้ไงใช่ป่ะ ครั้งต่อไปฮะ แนะนำเลย ให้เปลี่ยนเป็นนี่เลย carpet carpet ก็คือพรมอ่ะ เมื่อเดินปุ๊บ เห็นป่ะ มันสบาย มันเดินแบบเนี้ย ไม่ต้องเหมือนแบบ มัน คือมันไม่ต่างระดับมากอย่างนี้ คือแบบเดินแบบขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ใช่ป่ะ ปวดหัว ใช่ป่ะฮะ เปลี่ยนเป็นอย่างนี้เลย carpet ง่ายดี ไม่รกลูกตาด้วย เดินก็แบบเดินปกติแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ส่วนวิธีการปลูก sugar cane นะฮะ ก็อย่างนี้เหมือนกัน คือต้นมันเนี่ย มาข้างนอกก่อนก็ได้ มาข้างนอกก่อน วิธีการปลูกต้น sugar cane หรือต้นน้ำตาลเนี่ย ต้นตาลเนี่ย ก็คือมันต้องปลูกติดกับน้ำเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆเนี่ย มันสามารถปลูกบนทรายก็ได้นะฮะ หรือปลูกบน dirt ก็ได้ เนี่ยสามารถปลูกได้นะฮะ ซึ่งมันจะต้องติดกับน้ำนะฮะ มันถึงจะปลูกได้ อย่างนี้นะฮะ มันจะต้องติดกับน้ำเพราะนั้น ถ้าปลูกกับพื้นดินเนี่ยไม่ได้แน่นอน เห็นป่ะฮะ มันต้องติดกับน้ำ แล้วมันก็จะแบบ มันจะขึ้น อย่างเงี้ย แล้วเราก็ทุบด้านบนออกนะฮะ ให้เหลือโคนเอาไว้ เอ่อ ให้มันสืบทอดมรดก มรดกโลกต่อไป แล้วเกิดสมมติเราอุดตรงนี้ปุ๊บนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะเด้ง อย่างเงี้ย <laughs> มันจะเด้งนะฮะ มันจะทยอยทยอยเด้งนะฮะ เพราะมันไม่มีน้ำนะฮะ มาต่อกันที่ฟาร์ม sugar cane นะฮะ หลายๆคนนั้นนะฮะ ทำฟาร์ม ผมชอบเรียกมันต้นไผ่ ฟาร์ม sugar cane เนี่ย หลายคนชอบทำอย่างนี้ก็คือเอา stone brick อะมาวางคั่นอย่างนี้นะฮะ เพื่อที่ว่าเวลาเรา <coughs> เวลาเราเก็บฟาร์มเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเดินลงน้ำใช่ปะล่ะ แต่อย่างนี้เห็นป่ะ มันปวดหัวแบบเวลาเราจะเดินไปตรงนู้นมันก็ต้องคึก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 อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไม่มันไม่สนุกฮะ ต้องไปแบบข้างล่าง อย่างนี้ ข้างล่าง อย่างนี้ เห็นป่ะ เป็น carpet ซึ่งข้างล่างตรงนี้เป็นน้ำนะฮะ แล้วหลายคนวางไม่เป็นนะฮะ วิธีการวาง carpet ก็คือสมมุติตรงนี้เป็นแหล่งน้ำนะฮะ เราเล็งกับต้นอะไรก็ได้ สมมติเล็งกับอย่างนี้นะฮะ แล้วเราคลิกขวาฟึบ มันก็จะเป็นการวางละ เห็นป่ะ แล้วเวลาเราเดินเราก็เดินผ่านฉลุยไปได้สบายๆ แล้วเวลาเราเก็บผลผลิตละฮะ เวลาเราเก็บผลผลิต ใช่ไหมฮะ เราก็เล็งอย่างนี้ แล้วเราก็เดิน โอ้โห เก็บมัน อื้อหือ กดเก็บแบบเก็บมันมาก อื้อหือ เห็นป่ะ สบาย เก็บมันด้วย ใช่ไหมฮะ ไม่ มันไม่ต้องแบบเดินขึ้นลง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 อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นระดับ เป็นระดับเดียวกันอย่างเงี้ย สบาย ลองไปปลูกกันดูฮะ แล้วจะ แล้วจะติดใจ ผมยังติดใจอยู่เลยเนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ แป๊บเดียวสบาย แล้วเกิดเป็นข้างบนล่ะฮะ อ่า พอมาข้างบนปุ๊บ เราเล็งนะฮะ สมมุติเราเล็ง เราเล็งปุ๊บ คือปกติเราจะเล็งระดับนี้ไง ตอนแรกเราก็เล็งระดับนี้แล้ว อ่า พอเราเดินขึ้น ขึ้น เดินขึ้นอีตรงเนินนี้ปุ๊บ มันจะกลายเป็นเล็งชั้นบนตรงนี้ อ่า พอเราเดินลงมาอีกปุ๊บ เล็งชั้นล่างขึ้น สรุปเราจะเล็งข้างบนหรือเล็งข้างล่างกันแน่อย่างเงี้ย เห็นป่ะ มันจะค่อนข้างลำบากมันจะไม่อิสระเหมือนคาเพชรใช่ป่ะเดินไปยังไงมันก็เป็นระดับเดียวกัน อ่ะนี่พอเดินขึ้นข้างบนปุ๊บก็เก็บข้างบนพอเดินมาตรงนี้อ่ะเก็บข้างล่างแล้วเกิดสมมุติเราเล็งข้างล่างตรงนี้แล้วก็นะลากหายแล้วรู้สารพัดนึกนะฮะเพราะฉะนั้นทำแบบคาเพชรฮะ เชิญเลยเรียนเชิญฮะเรียนเชิญให้ทำเลยอย่างนี้สะดวกสบาย สำหรับฟาร์มเนี่ยก็คือ สุดท้ายแล้ว ขอความกรุณาช่วยปลูกให้ถูกต้องหน่อยปลูกแบบนี้ก็ได้หรือแบบถ้าใครขี้เกียจมากคืออยากอยากปลูกไประดับอย่างนี้ใช่ไหมฮะพอตรงมุมตรงเนี้ยเอาหินอะมากันนิดนึงบล็อกอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่บล็อกดินกับหญ้า เอาหินก็ได้หรือเอา stone brick ก็ได้ stone brick ก็ได้อย่างเงี้ย หรือเอาอย่างงี้ก็ได้ หรือเอา pumpkin หรือเอาอะไรก็ได้นะฮะที่มันไม่ใช่ดินมันจะได้เกิดเป็นระเบียบหน่อยถ้าสมมุติเราไม่ได้กันตรงนี้เนี่ยบางครั้งอ่ะเออผลผลิตมันก็มีโอกาสที่มันจะมาด้านนี้อย่างนี้ไง เพราะฉะนั้นก็ นะฮะเรียนเชิญปลูกกันให้ถูกต้องนะฮะให้มันเป็นทิศเดียวกันอย่างนี้มันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะบางคนก็นะฮะมัวนิ่มมากแบบ แบบมันอยากจะเกิดตรงไหนก็เกิดไปประมาณนี้นะฮะไม่เอานะฮะ โอเคฮะเสร็จสิ้นเป็นเอ่อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็วิธีการปลูก sugar cane แบบนี้นะฮะเอาไปใช้ได้นะฮะ มันสบายจริงๆโอเค เพราะเนี่ยอย่างเงี้ยคือยังไม่ค่อยเห็นใครทำไงก็เลยอ่ะออก Clip หน่อยแล้วกันมันยังไม่มียังมันยังไม่แบบมีใครใช้อย่างนี้อ่ะคือหรืออาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะฮะหรือบางคนไม่รู้ด้วยมั้งว่าแบบคาเพชรวางเหนือน้ำได้นะฮะเวอร์ชัน เวอร์ชันหลังจากนี้ไปก็ไม่รู้มันจะวางได้หรือเปล่าคือบางคนอย่างนี้ไงวางคาเพชรไปปุ๊บปุ๊บอ่ะพอชั้นล่างถูกทุบปุ๊บคาเพชรมันถูกเด้งหมดอย่างนี้ไงบางคนก็แบบเออสงสัยวางบนน้ำไม่ได้จริงๆคาเพชรวางบนน้ำได้นะฮะก็คิดซะว่าเป็น bug ก็ได้เหมือนกันนะฮะโอเคฮะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับวิธีการทำ Farm และวิธีการปลูก sugar cane ที่ถูกต้องนะฮะและปลูกฟาร์มทั้งหมดแบบถูกต้องด้วยแหละนะฮะโอเคฮะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอันนี้ไม่ถูกต้องนะโอเค